คนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าเทวดารักดูจากไพ่ที่ได้วันนี้นะจะไม่บอกว่าเทวรักษ์ได้ยังไงนะคนวันพุธที่ชอบไหว้พระทำบุญสวดมนต์ปฏิบัตินะคะและมีการอุทิศบุญหรือแผ่บุญกุศลทั้งที่คุณกรวดน้ำหรือไม่กรวดน้ำก็ตามนะ อาจารย์ไม่ได้ติดกับการที่ว่าคุณจะกรวดแห้งนะคะแต่ส่วนตัวถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็ชอบกรวดน้ำลงดินนะคะก็ฝากพระแม่ธรณีไปอันนี้เป็นเคล็ดนะฝากพระแม่ธรณีพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท่านเป็นพยานนะคะแต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรากรวดแห้งเราตั้งจิตมั่นเลยนะว่าจะอุทิศให้ใครก็ได้แต่ใครที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจกรวดน้ำแบบนี้แล้วมีกำลังใจมากกว่านะคะได้เห็นแล้วก็ได้ลงมือทำเลยค่ะไม่ต้องคิดมากนะทีนี้เนี่ย บุญที่เราแผ่ไปอุทิศไปเนี่ยนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาได้รับเนี่ยนะบางดวงเขาก็ไปเกิดไปเป็นเทวดานะบางดวงก็เป็นญาติพี่น้องเราตั้งแต่อดีตชาตินะแล้วเขาก็ร่วมโมทนาบุญไปเกิดไปเป็นเทวดาแล้วก็มาเป็นเทวดาประจำตัวดูแลรักษาเรานะมันจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันแบบนี้ถ้าใครเชื่อนะคะก็พิมพ์เพิ่มเติมได้ด้านล่างนะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆหรือใครมีประสบการณ์ก็เล่าสู่กันฟังนะทีนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะอุ๊ยคนนี้ชอบไหว้พระสวดมนต์นะเทวดาก็อยากจะมาร่วมสวดมนต์ด้วยยิ่งถ้าสวดทุกวันนะไม่ว่ามากน้อยเขาก็อยากมาร่วมโมทนานะคะนะ หลายอย่างในชีวิตมันจะมีความคล่องตัวนะคนวันพุธเห็นชัดที่สุดก็คือในเรื่องของการแข่งขันนะคะอะไรหลายอย่างที่มันอาจจะมีบางอาชีพเนาะที่ต้องมีการประมูลมีการ แข่งขันกันในเชิงด้านธุรกิจแบบนี้เราก็มีความง่ายขึ้นมีความคล่องตัวถึงแม้ว่าจะมีปัญหามันก็จะมีคล้ายๆกับ อะไรที่คล้ายๆกับได้มาแบบฟลุกๆแบบนี้นะคะถึงเส้นชัยนะประสบความสำเร็จนะคะคนวันพุธเนี่ยอย่าได้กลัวในเรื่องของการเริ่มต้นนะหรือว่า อะไรก็ตามที่คุณอยากทำแล้วมันเป็นการปักหลักนะคะตั้งหลักตั้งฐานแบบนี้ซึ่งมันอาจจะต้องมีเรื่องบางเรื่องที่คุณนะได้อย่างเสียอย่างนะคะอันนี้ให้วางใจเป็นกลางว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะเหมือนคนทำธุรกิจมันก็ต้องมีได้เปรียบเสียเปรียบนะอย่าไปมีคลื่นพลังงานที่มันไม่ดีมารบกวนจิตใจนะคะนะแล้วความสำเร็จนะเก็บรักษาไว้ให้ดีรวมถึงทรัพย์สินเงินทองที่ไหลเข้ามาในช่วงนี้นะพยายามเก็บสะสมเอาไว้อย่าเพิ่งใช้ออกไปบางคนคิดว่าช่วงนี้มันเป็นขาขึ้นได้ก็ต้องรีบใช้สิซื้อบ้านซื้อรถใจเย็นๆอย่าเพิ่งเพราะว่าคุณจะต้องเก็บเงินส่วนนี้ไว้ใช้กับอะไรบางอย่างหน้าไพ่คือเตือนไว้นะคะอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเพิ่มเติม เก็บไว้สักพักก่อน มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีไซส์มาเองว่าเราควรใช้เงินก้อนนี้กับอะไรนะคะซึ่งแน่นอนว่าคลิปมันเป็นคลิป general นะมันไม่ใช่คลิปส่วนตัวนะคะดังนั้นช่วงขาขึ้นโกยค่ะโกยเงินเข้ามาเก็บก่อนคุณอาจจะไปฝากในลักษณะที่ความเสี่ยงน้อยเช่นสลากอะไรแบบนี้นะหรือว่าอาจจะเป็นหุ้นระยะยาวถ้าคุณมีความรู้พื้นฐานนะคะมีความรู้พื้นฐานไม่ใช่แบบเอาไปลงอะไรที่มันมีเขาเรียกว่าการผันผวนมีความเสี่ยงสูงไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำแต่ว่าแน่นอนเห็นชัดมากว่าคุณคือลูกหลักเทวดาในช่วงนี้ค่ะ